สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เรามีประเด็นที่เอ่อต้องบอกว่าน่าสนใจมากๆเลย หยิบมาจากบทสนทนาในโลกออนไลน์ของชาวกัมพูชาเองเลยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เป็นเรื่องมุมมองที่พวกเขามีต่อบทบาท แล้วก็ความสำคัญของแรงงานชาติเดียวกันในไทยนะครับ โดยเฉพาะเวลาเอาไปเทียบกับเอ่อแรงงานจากเมียนมา
อ๋อ ค่ะค่ะ
ซึ่งข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้เนี่ยมาจากคลิปวิดีโอที่เขารวบรวมความคิดเห็นกันเองเลย มันสะท้อนทั้งความภูมิใจ แล้วก็ความกังวลด้วย ที่ดูจะแตกต่างกันไปในหมู่พวกเขาเองครับ
ใช่ค่ะ สิ่งที่เราจะมาดูกันวันนี้คือ ความรู้สึกนึกคิดที่มันค่อนข้างซับซ้อนนะคะ เกี่ยวกับตลาดแรงงานไทยเนี่ยแหละ แต่ว่าเป็นมุมมองจากชาวกัมพูชาโดยตรงเลย
ครับ
ไม่ใช่แค่ว่าเขาคิดยังไงนะคะ แต่ทำไมความเห็นถึงได้ต่างกันขนาดนั้น บางคนก็ดูมั่นใจในจุดยืนตัวเองมากๆเลย แต่บางคนก็เริ่มมีคำถามแล้ว
อืม
ภารกิจของเราวันนี้ก็คือ การลองคลี่คลายมุมมองเหล่านี้ออกมา ให้เห็นภาพชัดๆ กันไปเลยว่า อะไรคือประเด็นสำคัญที่กำลังถกเถียงกันอยู่ในหมู่พวกเขาเองค่ะ
งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ จุดเริ่มต้นนี่ดูเหมือนจะเป็นความเชื่อที่เอ่อค่อนข้างแข็งแรงเลยนะ ในหมู่ชาวกัมพูชาจำนวนไม่น้อยเลย ว่าแรงงานกัมพูชาเนี่ยคือฟันเฟืองสำคัญสุดๆเลยนะของเศรษฐกิจไทย
ค่ะ ก็มีความเชื่อแบบนั้นอยู่จริง
เพราะอะไรอ่ะ ก็เพราะว่าความใกล้ชิดไงครับ ทั้งภาษา วัฒนธรรม เดินทางก็ง่ายกว่า เขาเลยเชื่อกันว่าถ้าไม่มีแรงงานกัมพูชา พวกโรงงานก่อสร้างเกษตรในไทยนี่ อาจจะแบบถึงขั้นหยุดชะงักได้เลย
ๆ อืม
อันนี้มันก็สะท้อนนะ สะท้อนความภูมิใจลึกๆของเขาเลยว่า เออ พวกเขาก็สำคัญมีบทบาทมาก
ค่ะ แต่ว่านะคะที่น่าสนใจคือ ความเชื่อนี้มันไม่ได้เป็นเอกฉันท์นะ ในบทสนทนาเดียวกันนั่นแหละ ก็มีเสียงโต้แย้งขึ้นมาทันทีเลย จากชาวกัมพูชาด้วยกันเองนี่แหละค่ะ
เอ้าเหรอครับ โต้แย้งว่ายังไงครับ
ก็แย้งว่าความคิดแบบนั้นน่ะอาจจะมองโลกแคบไปหน่อย หรืออาจจะยังยึดติดกับภาพเก่าๆ เพราะว่าในความเป็นจริงตลาดแรงงานไทยมันใหญ่กว่านั้นเยอะเลย
ครับ
มีแรงงานจากชาติอื่นๆ อีกเพียบ โดยเฉพาะกลุ่มที่ใหญ่มากๆ แล้วก็อยู่มานานมากอย่างแรงงานจากเมียนมาไงคะ แล้วก็ยังมีจากลาวด้วย คือคนที่ทำงานอยู่ในไทยจริง ๆ จะเห็นภาพชัดกว่าว่ามันไม่ได้มีแค่แรงงานกัมพูชาเท่านั้น
อ๋อ แสดงว่าข้างในเขาก็เห็นไม่ตรงกันตั้งแต่แรกเลย แล้วพอพูดถึงแรงงานเมียนมาตรงนี้แหละครับ ที่บทสนทนามันดูจะเข้มข้นขึ้นเลย
ใช่ค่ะ ค่ะ
มีชาวกัมพูชาคนหนึ่งหยิบยกข้อมูลตัวเลขขึ้นมาเลย ซึ่งแบบหลายคนในประเทศเขาอาจจะยังไม่รู้ หรืออาจจะไม่อยากเชื่อ คือจำนวนแรงงานเมียนมาที่ลงทะเบียนในไทยนะครับ
ค่ะ ตัวเลขนี้เป็นประเด็นเลย
มีการอ้างตัวเลขที่เขาเห็นเห็นกันว่าสูงถึงเกือบ สอง ล้านคน
โห
ซึ่งมันต่างจากตัวเลขแรงงานกัมพูชาที่ลงทะเบียนอยู่พอสมควรเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ตัวเลขนี้กลายเป็นประเด็นใหญ่เลย มันไปท้าทายความคิดเดิมที่ว่าไทยพึ่งพากัมพูชามากที่สุด พอมันมีตัวเลขนี้ออกมา ก็เลยมีคำถามตามมาว่า เอ๊ะ หรือจริง ๆ แล้วเนี่ย ไทยอาจจะไม่ได้พึ่งเราขนาดนั้นก็ได้
อืม
แล้วถ้าจำเป็นจริง ๆ ล่ะ ไทยอาจจะหาแรงงานเมียนมามาทดแทนได้หมดเลยหรือเปล่า อาจจะต้องใช้เวลาปรับตัวหน่อยก็จริง แต่แน่นอนว่าก็มีคนกัมพูชาอีกฝั่งรีบมาโต้แย้งทันทีเลยค่ะ
โต้แย้งว่ายังไงครับ เรื่องตัวเลขเหรอครับ
ถูกต้องค่ะ ก็มีคนแย้งว่าไอ้ตัวเลขแรงงานกัมพูชาที่ไม่ได้ขึ้นทะเบียน หรือที่เรียกว่าแรงงานนอกระบบน่ะ จริง ๆ ก็มีเยอะมากเหมือนกันนะ
อ๋อครับครับ
ตัวเลขทางการที่เห็นน่ะมันต่ำกว่าความเป็นจริงเยอะมากทำให้ถ้านับรวมๆกันจริง ๆ สัดส่วนอาจจะไม่ได้ต่างกันลิบลับขนาดนั้นก็ได้
แต่แต่มันก็มีคนโต้กลับไปอีกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ก็มีคนโต้กลับไปอีกว่า ตัวเลขเกือบ สอง ล้านของเมียนมาที่ว่านั่นน่ะ ก็อาจจะยังไม่ได้รวมแรงงานนอกระบบของเขาเหมือนกัน ซึ่งก็ล่าจะมีเยอะมากไม่แพ้กันเลย
ครับ
ประเด็นเรื่องตัวเลขจริง ๆ นี่มันซับซ้อนพิสูจน์ยากมาก แต่จุดที่น่าสนใจกว่าตัวเลขนะคะ คือเรื่องความพร้อมในการจัดหาแรงงาน
ความพร้อม
ค่ะ มีคนพูดขึ้นมาเลยว่าถ้านายจ้างไทยต้องการคนแบบด่วนๆเลยนะ ตลาดฝั่งเมียนมานี่คือพร้อมส่งคนได้เร็วกว่ามากๆ เหมือนมีคนรออยู่แล้ว
เรื่องความพร้อมในการจัดหานี่ น่าคิดนะครับว่ามันส่งผลต่อการตัดสินใจของนายจ้างยังไงบ้าง แล้วมันเชื่อมโยงกับเรื่องเอ่อเครือข่ายนายหน้าด้วยไหมครับ เห็นในบทสนทนามีพูดถึงเรื่องนี้ด้วย
เชื่อมโยงโดยตรงเลยค่ะ มีการยอมรับกันนะคะว่าทั้งสองฝั่งก็มีเครือข่ายนายหน้าของตัวเองแหละ แต่มีมุมมองจากฝั่งกัมพูชาเองที่ชี้ว่าเครือข่ายของฝั่งเมียนมาอาจจะซับซ้อนกว่า ใหญ่กว่า แล้วก็เชื่อมโยงลึกกว่าด้วยซ้ำ
เชื่อมโยงลึกนี่คือยังไงครับ แบบถึงหมู่บ้านเลย
ใช่ค่ะ แบบนั้นเลย คือบางทีเชื่อมตั้งแต่ระดับหมู่บ้านต้นทาง ไปถึงนายจ้างในไทยโดยตรงเลย ผ่านพวกเครือข่ายญาติพี่น้อง เพื่อนฝูงที่ทำงานอยู่ก่อนแล้วอะไรแบบนี้
โห ฟังดูเป็นระบบที่ใหญ่เหมือนกันนะครับ
ซึ่งมันก็อาจจะทำให้กระบวนการหาคนมันเร็ว แล้วก็อาจจะต้นทุนถูกกว่าในบางกรณีด้วย อันนี้เป็นข้อสังเกตจากคนที่อยู่ในวงการนะคะ
ครับ แล้วนอกเหนือจากเครือข่ายแล้ว การกระจายตัวในภาคส่วนต่างๆล่ะครับ มีความแตกต่างกันไหมระหว่างแรงงานกัมพูชากับเมียนมา
จุดนี้ก็เป็นอีกประเด็นที่ถูกหยิบยกมาเปรียบเทียบกันเยอะเลยค่ะ มีความเห็นค่อนข้างชัดเจนนะคะว่า แรงงานเมียนมาเนี่ยกระจายตัวอยู่ในภาคส่วนที่หลากหลายกว่าแรงงานกัมพูชามากๆเลย
อ๋อ ยังไงครับ
คือแรงงานกัมพูชาอาจจะกระจุกตัวอยู่ในโซนเดิมๆที่คุ้นเคยกัน เช่น ภาคเกษตร ประมง ก่อสร้างหรือโรงงานบางประเภท โดยเฉพาะในพื้นที่ชายแดนหรือภาคตะวันออก
ครับ
แต่แรงงานเมียนมานี่คือเจอได้แทบทุกที่ทุกภาคส่วนเลยค่ะ ตั้งแต่งานก่อสร้าง โรงงาน งานภาคบริการในเมืองใหญ่ ๆ แหล่งท่องเที่ยวสำคัญสำคัญ หรือแม้แต่งานแม่บ้าน งานดูแลผู้สูงอายุ คือมันครอบคลุมกว่ามากๆ
หรือครับ
จำนวนที่เยอะกว่าก็ส่วนหนึ่งนะคะ แต่อีกส่วนอาจจะเป็นเรื่องประสบการณ์ที่เขาอาจจะสะสมมานานกว่า ในงานที่หลากหลายกว่าด้วยทำให้ในบางพื้นที่หรือบางประเภทงานนายจ้างถึงกับระบุชัดเลยว่าขอเป็นแรงงานเมียนมาเท่านั้น
การกระจายตัวที่กว้างกว่านี่มันสะท้อนอะไรเกี่ยวกับบทบาทของแรงงานเมียนมาในเศรษฐกิจไทยได้บ้างครับ หรือมันสะท้อนความต้องการของนายจ้างมากกว่า
น่าจะสะท้อนทั้งสองอย่างเลยค่ะ คือสะท้อนว่าแรงงานเมียนมาเนี่ยเขาเข้ามาอยู่ในโครงสร้างเศรษฐกิจไทยที่หลากหลายกว่าจริง ๆ และในขณะเดียวกัน ก็สะท้อนว่านายจ้างในหลาย ๆ ภาคส่วนเนี่ยคุ้นเคย แล้วก็อาจจะพึงพอใจที่จะจ้างแรงงานเมียนมา
ครับ
ซึ่งมันก็ไปเชื่อมกับอีกประเด็นที่ถูกพูดถึงเยอะมาก ๆ เลยในบทสนทนานี้ คือเรื่องทัศนคติในการทำงาน แล้วก็ความอดทนค่ะ
มาถึงประเด็นที่อาจจะละเอียดอ่อนนิดหนึ่งแต่ก็ถูกพูดถึงอย่างตรงไปตรงมาเลยนะครับ เรื่องทัศนคติการทำงาน
ค่ะ เรื่องนี้พูดกันเยอะ
มีการเปรียบเทียบกันว่า แรงงานเมียนมาซึ่งบางทีเขาก็รวมถึงผู้อพยพกลุ่มอื่นๆด้วยนะครับ ถูกมองว่ามีความอดทนสูงกว่าทำงานหนักได้ดีกว่า ไม่ว่าจะงานในพื้นที่ห่างไกล เข้ากะดึก หรืองานที่อาจจะมีความเสี่ยง
อืม
ที่สำคัญคือไม่ค่อยบ่น แล้วก็มีแนวโน้มที่จะอยู่ทำงานนานๆ ลาออกน้อยกว่าแรงงานกัมพูชา อันนี้คือมุมมองที่แชร์กันในกลุ่มเขานะครับ
ใช่ค่ะ มีคนเล่าประสบการณ์ตรงเลยนะว่าเคยทำงานในโรงงานเดียวกัน เห็นชัดเลยว่าพอเจอช่วงที่ต้องทำโอทีหนักๆเนี่ย แม้จะได้ค่าตอบแทนตามกฎหมายก็ตาม แรงงานกัมพูชาบางส่วนอาจจะเริ่มไม่ไหวหรือขอกลับก่อน
ครับ
แต่แรงงานเมียนมากลับยังทำต่อได้ ซึ่งนายจ้างก็จะมองว่ากลุ่มนี้อึดกว่า แล้วก็ไม่ค่อยมีปัญหา
อืม
ไม่ได้หมายความว่าแรงงานกัมพูชาไม่ขยันนะคะ แต่ว่าเงื่อนไขหรือความคาดหวังหรือจุดเปรียบเทียบมันอาจจะต่างกัน
ต่างกันยังไงครับ
แรงงานกัมพูชาอาจจะยังเปรียบเทียบค่าแรงกับที่บ้าน หรือมีทางเลือกอื่น ๆ มากกว่า ในขณะที่แรงงานเมียนมาบางส่วน สถานการณ์ในประเทศต้นทางอาจจะทำให้พวกเขามีแรงจูงใจที่จะอดทนกับเงื่อนไขต่างๆ ได้มากกว่านะคะ
โห ประเด็นนี้ค่อนข้างตรงไปตรงมาเลยนะครับว่านายจ้างอาจจะให้ค่ากับความอึด ความต่อเนื่องในการทำงานมากกว่าปัจจัยอื่น ๆ หรือเปล่าครับ
ก็น่าคิดค่ะ
แล้วเรื่องภาษาล่ะครับ ที่ปกติเรามองว่าเป็นข้อได้เปรียบสำคัญของกัมพูชาเลยนะ
นั่นเป็นคำถามสำคัญเลยค่ะ ที่ถูกหยิบยกมาถกกันในนั้นเลย แน่นอนว่าความสามารถทางภาษาไทย ซึ่งแรงงานกัมพูชามักจะได้เปรียบจริง ๆ เพราะความใกล้ชิดทางวัฒนธรรม การรับสื่อมันสำคัญต่องานหลายประเภทมากๆ
ใช่ครับ
แต่ในบทสนทนานี้มีการตั้งข้อสังเกตว่าสำหรับนายจ้างบางกลุ่ม โดยเฉพาะในงานที่ใช้แรงงานเป็นหลัก งานที่ทำซ้ำๆหรืออยู่ในสภาพแวดล้อมที่อาจจะไม่ต้องสื่อสารซับซ้อนมากนัก ปัจจัยเรื่องความอดทน ความน่าเชื่อถือว่าจะอยู่ทำงานนาน ไม่ทิ้งงานกลางคัน อาจจะมีน้ำหนักมากกว่าเรื่องภาษาด้วยซ้ำ
มากกว่าภาษาเลยเหรอครับ
อาจจะนะคะ พูดง่ายๆ คือนายจ้างอาจจะยอมรับความติดขัดทางภาษาบ้าง ถ้าได้คนงานที่อึด ทนอยู่กับงานได้นาน ไม่ค่อยสร้างปัญหา อันนี้คือมุมมองที่สะท้อนออกมา
ครับ
ซึ่งมันก็ทำให้เกิดคำถามตามมาว่า แล้วคุณค่าที่นายจ้างมองหาจริง ๆ ในบริบทแรงงานข้ามชาติเนี่ยคืออะไรกันแน่
ฟังดูแล้วก็น่ากังวลแทนแรงงานกัมพูชาเหมือนกันนะครับ ทั้งหมดนี้มันทำให้ชาวกัมพูชาบางส่วนในบทสนทนานั้น แสดงความกังวลออกมาไหมครับว่าพวกเขากำลังเสียเปรียบหรือเปล่า
มีความกังวลชัดเจนเลยค่ะ มีเสียงสะท้อนว่าพวกเขารู้สึกเหมือนกำลังสูญเสียพื้นที่ในตลาดแรงงานไทยไปเรื่อยๆ ให้กับแรงงานเมียนมา
อืม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมีข่าวหรือมีปรากฏการณ์ที่แรงงานกัมพูชากลับประเทศกันเยอะๆ บางครั้งกลับแบบไม่บอกกล่าวล่วงหน้า ซึ่งอันนี้มันส่งผลเสียต่อความน่าเชื่อถือในสายตานายจ้างโดยรวมเลย
ครับกระทบความเชื่อมั่น
ใช่ค่ะ เพราะเกิดช่องว่างนายจ้างที่เคยลังเล ก็อาจจะเปิดใจลองจ้างแรงงานเมียนมาล่าขึ้น พอได้ลองแล้วอาจจะติดใจในเรื่องความอดทนอย่างที่ว่าไป มันก็ยิ่งทำให้สถานการณ์ของแรงงานกัมพูชาดูท้าทายมากขึ้นไปอีก
แต่ในบทสนทนานั้น มีใครที่ยังยืนยันในข้อได้เปรียบเดิมๆของแรงงานกัมพูชาอยู่บ้านไหมครับ หรือว่าทุกคนมองไปในทางเดียวกันหมดแล้วว่ากำลังเสียเปรียบ
ยังมีค่ะ ยังมีมุมมองที่พยายามชี้ให้เห็นข้อได้เปรียบที่ยังคงอยู่ของแรงงานกัมพูชานะคะ อย่างแรกที่ชัดเจนเลยคือเรื่องระยะทาง
อ๋อ ระยะทาง
นี้การนำเข้าแรงงานกัมพูชา การเดินทางไปกลับมันสะดวกแล้วก็ค่าใช้จ่ายถูกกว่า การที่จะไปนำเข้าแรงงานเมียนมาจากพื้นที่ที่ไกลออกไปมากๆ
จริงด้วยครับ
ก็มีการตั้งคำถามนะคะว่าแล้วธุรกิจแถบนั้นเขาจะยอมเสียค่าใช้จ่าย เสียเวลาเพื่อไปจ้างแรงงานเมียนมาจริง ๆ หรือ ยังไงก็น่าจะยังพึ่งพาแรงงานกัมพูชาเป็นหลักอยู่ดีแหละ
ข้อได้เปรียบเรื่องระยะทางนี่ฟังดูมีเหตุผลนะครับ แล้วมีประเด็นอื่นอีกไหมครับ ที่เขายังมองว่าเป็นจุดแข็ง
มีเรื่องกระบวนการเอกสารค่ะ บางคนให้ความเห็นว่าในบางช่วงเวลาหรือสำหรับแรงงานบางกลุ่ม การทำเอกสาร เช่นพาสปอร์ต หรือการเข้าระบบ เอ็ม โอ ยู ของแรงงานกัมพูชา อาจจะง่ายและเร็วกว่าแรงงานเมียนมา
อ๋อเหรอครับ
ค่ะ โดยเฉพาะกลุ่มที่อาจจะไม่มีเอกสารประจำตัวจากต้นทาง ซึ่งกระบวนการฝั่งเมียนมาอาจจะซับซ้อนกว่ามาก ทำให้นายจ้างที่ต้องการคนเร็วๆ แบบถูกกฎหมายด้วย อาจจะยังเลือกแรงงานกัมพูชาเพราะหาคนได้ไวกว่าในตอนนั้น
ครับ
และแน่นอนค่ะข้อได้เปรียบเสร็จคลาสสิกเรื่องภาษาและความคุ้นเคยทางวัฒนธรรม ก็ยังถูกหยิบยกมาพูดอยู่เสมอ ว่าสื่อสารกันง่ายกว่า เข้าใจวัฒนธรรมการทำงานแบบไทย ๆ ได้เร็วกว่า ซึ่งอันนี้ก็สำคัญนะ ต่องานบริการหรืองานที่ต้องมีการประสานงานกันเยอะ
แต่ข้อได้เปรียบเรื่องภาษานี่ มันยังสำคัญพอที่จะสู้กับปัจจัยอื่น ๆ อย่างเรื่องความอดทนที่เราคุยกันไปก่อนหน้าได้ไหมครับ ในมุมมองของพวกเขาเอง
นี่ก็เป็นอีกจุดที่ถกเถียงกันไม่จบเลยค่ะ ฝ่ายที่เชื่อมั่นในเรื่องภาษาก็จะบอกว่า ยังไงการสื่อสารรู้เรื่องก็สำคัญที่สุด ทำงานแล้วสั่งงานได้ สอนงานง่าย ลดความผิดพลาดได้เยอะ
ครับ
แต่ฝ่ายที่เห็นต่างก็จะแย้งว่าในทางปฏิบัตินายจ้างจำนวนไม่น้อยเลย ก็ยอมรับได้กับการสื่อสารที่ไม่คล่องเท่า แต่ได้ความอืดความทนมาแทน โดยเฉพาะในงานที่ไม่ได้เน้นการสื่อสารเป็นหลัก หรืออาจจะใช้หัวหน้างานที่เป็นคนชาติเดียวกันช่วยสื่อสารแทนก็ได้
อืม ฟังดูสถานการณ์มันซับซ้อน แล้วก็เปลี่ยนแปลงตลอดเวลานะครับ เหมือนกับว่าข้อได้เปรียบที่เคยเชื่อกัน มันก็อาจจะไม่ได้เป็นจริงเสมอไปแล้วในปัจจุบัน
นั่นมันอาจจะใช่เมื่อปี สอง ปีก่อน แต่สถานการณ์ปัจจุบันมันเปลี่ยนไปแล้ว มีชาวกัมพูชาจำนวนมากที่อยากจะกลับเข้ามาทำงานในไทย หรือเตรียมตัวจะมาแล้ว แต่กลับเจอปัญหาในการเดินทาง การข้ามแดน หรือเข้ามาแล้วหางานยากกว่าเดิม
ยากกว่าเดิม
ค่ะ กลายเป็นว่าตอนนี้อาจจะเข้ามายากกว่า หรือเข้ามาแล้วหางานสู้แรงงานเมียนมาที่อาจจะมีเครือข่ายรองรับอยู่แล้วไม่ได้ด้วยซ้ำสถานการณ์มันพลิกผันได้ตลอดเวลาเลยค่ะ
กลายเป็นว่าที่เคยคิดว่าง่ายกลับไม่ง่ายซะแล้ว แล้วมีพูดถึงแนวโน้มอื่นๆอีกไหมครับ เช่น คนกัมพูชาหันไปหางานในประเทศตัวเองมากขึ้นอะไรแบบนี้
มีการพูดถึงแนวโน้มนี้เหมือนกันค่ะ ว่าคนรุ่นใหม่หรือบางส่วน พยายามจะหางานทำในกัมพูชามากขึ้น แต่ประเด็นนี้ก็ยังเป็นที่ถกเถียงกันเองในหมู่พวกเขาอยู่ดีนะคะ
ยังไงครับ
เพราะก็มีคนแย้งว่า แล้วมันมีงานให้ทำจริงหรือเปล่า ค่าแรงที่ได้มันต่างจากที่ไทยมากน้อยแค่ไหน บางคนก็บอกว่าหาไม่ได้จริง ๆ หรือได้ค่าแรงน้อยเกินไปจนไม่คุ้ม ก็ยังต้องมุ่งหน้ามาไทยอยู่ดี มันสะท้อนความซับซ้อนของทางเลือกที่พวกเขามีด้วยค่ะ
ครับ โดยสรุปแล้วจากการพูดคุยทั้งหมดในโลกออนไลน์ของชาวกัมพูชาที่เรานำมาพิจารณากันวันนี้ มันสะท้อนภาพอะไรที่ชัดเจนที่สุดครับ ในมุมมองของผู้เชี่ยวชาญ
ภาพที่ชัดเจนที่สุดนะคะ คือความตึงเครียดภายในมุมมองของชาวกัมพูชาเองเลยค่ะ เป็นความตึงเครียดระหว่างข้อได้เปรียบที่รับรู้กันมานาน อย่างเรื่องภาษา วัฒนธรรม ความใกล้ชิดทางภูมิศาสตร์ กับความเป็นจริงที่กำลังเผชิญ หรือข้อได้เปรียบของคู่แข่ง ที่พวกเขามองเห็นมากขึ้นเรื่อยๆ ในตัวแรงงานเมียนมา
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความอดทน จำนวนที่มากกว่า ความพร้อม เครือข่าย การกระจายตัวในภาคส่วนต่างๆ หรือแม้แต่ความคาดหวังที่อาจจะน้อยกว่า สิ่งสำคัญที่สุดคือ นี่ไม่ใช่ข้อสรุปว่าใครดีกว่าใครนะคะแต่มันคือภาพสะท้อนของการถกเถียง
ครับ
ความกังวล และการประเมินสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจริงๆ ไทยในชุมชนชาวกัมพูชาเอง จากประสบการณ์และมุมมองที่หลากหลายของแต่ละคน ซึ่งกำลังจับตามองพลวัตที่เปลี่ยนแปลงไปในตลาดแรงงานไทยอยู่ค่ะ
ครับ วันนี้เราก็ได้เจาะลึกเข้าไปในความคิดและก็บทสนทนาของชาวกัมพูชา เกี่ยวกับสถานะของพวกเขาในตลาดแรงงานไทย ซึ่งมันท้าทายความคิดเดิมๆนะครับ ที่ว่าพวกเขาคือแรงงานที่ไทยขาดไม่ได้
ใช่ค่ะ
แล้วก็เปิดให้เห็นภาพการแข่งขันที่เข้มข้นขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเทียบกับแรงงานจากเมียนมา ที่ดูเหมือนจะมีบทบาทและความสำคัญเพิ่มขึ้น ในมุมมองของชาวกัมพูชาบางส่วนเอง
และมีอีกประเด็นหนึ่งค่ะที่น่าชวนคิดต่อไปจากเรื่องที่เราคุยกันวันนี้นะคะ คือนอกเหนือไปจากการแข่งขันระหว่างแรงงานจากสัญชาติต่างๆ แล้วเนี่ย ปัจจัยภายนอกอื่นๆล่ะ
เช่นอะไรบ้างครับ
เช่น การเปลี่ยนแปลงโครงสร้างเศรษฐกิจของไทยเอง ประเภทของงานที่ต้องการในอนาคต หรือนโยบายภาครัฐที่อาจจะเปลี่ยนไป มันจะส่งผลต่อความต้องการแรงงานข้ามชาติโดยรวมยังไง ไม่ว่าแรงงานนั้นจะมาจากกัมพูชาเมียนมาหรือลาวก็ตาม
อ๋อ น่าคิดครับ
หรือบางทีในอนาคตอันใกล้นี้ ความสำคัญอาจจะไม่ได้อยู่ที่สัญชาติแล้ว แต่อยู่ที่สถานะทางกฎหมายที่ถูกต้องและตรวจสอบได้มากกว่า ใครที่มีเอกสารถูกต้องครบถ้วน อาจจะกลายเป็นกลุ่มที่นายจ้างต้องการมากที่สุด ไม่ว่าจะเป็นคนชาติไหนก็ตาม
ครับ
ซึ่งอันนี้อาจจะส่งผลกระทบอย่างมากเลยนะคะ ต่อแรงงานที่ยังมีสถานะซับซ้อนอยู่ ก็น่าจะเป็นประเด็นที่เราต้องติดตามกันต่อไปในระยะยาวค่ะ
เป็นประเด็นทิ้งท้ายที่น่าสนใจมากครับ ขอบคุณมากครับวันนี้
ยินดีค่ะ ขอบคุณค่ะ